สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะครับผมดำริศวิริยกุลครับ
ดิฉันหทัยชนกสมมิตรค่ะ
ครับขอต้อนรับท่านผู้ชมหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกนะครับที่ติดตามชมทาง
ค่ะ
ที จี เอ็น นะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวปะ
ครับเริ่มน้องออฟมีสาระที่น่าสนใจเลย
อ่ะนะคะไปเริ่มกันที่สาระแรกกันเลยนะคะคุณผู้ชมเริ่มกันที่ประเทศออสเตรียค่ะ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศล อัญเชิญพระพระกฐินพระราชทาน ไปทรงทอดถวายพระภิกษุสงฆ์ณวัดไทยออสเตรียธรรมาราม กรุงเวียนนาค่ะในการนี้นะคะมีข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเวียนนาข้าราชการหน่วยงานต่างๆ ตัวแทนสมาคม ชมรมชุมชนชาวไทยในออสเตรีย เฝ้ารับเสด็จและร่วมพิธีฉลองผ้าพระกฐินพระราชทานกันอย่างมากมายค่ะ
ครับ สาระที่สองครับไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับนายเจษฎากตเวทินกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสครับเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับในพิธีอัญเชิญ ผ้าพระกฐินพระราชทานนะครับทอดถวายพระภิกษุณวัดไทยนครลอสแอนเจลิสนะครับรัฐแคลิฟอร์เนียโดยมีพระราชธรรมวิเทศนะครับเป็นประธานคณะสงฆ์ในพิธีและนายอาทิตย์สืบเพชรเป็นประธานจัดงานนะครับบรรยากาศของงานฉลองกฐินพระราชทานนะครับเป็นไปอย่างคึกคักพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศร่วมขบวนแห่ผ้าพระกฐินพระราชทานกันอย่างคึกคื้นเลยครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่คลึกครื้นทีเดียวนะคะ
ครับ
นี่ก็เป็นในส่วนของสาระน่ารู้นะคะ เดี๋ยวช่วงต่อไปค่ะ พบคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองค่ะ
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมนีนะครับ และแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับ เป็นคนไทยซึ่งทำงานในบริษัท ซึ่งคนไทย หลายๆคนรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ ก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู นั่นเองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณยุทธนาม้ามณีแดง
ครับ
นะครับ คุณยุทธนาครับทำตำแหน่งอะไรหรือว่ามาทำอะไรที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่นี่ครับ
ครับตอนนี้ผมดูแลธุรกิจประกันนะครับ
ครับ
ในเอเชียแปซิฟิกนะฮะก็ดูแลหลายประเทศครับ
ครับ อืมครับผม
ครับผม
คือจริงๆแล้วคุณยุทธนาประจำอยู่ที่เมืองไทยหรือว่าหรือว่าอย่างไรครับ
ครับก่อนหน้านี้ทำงานอยู่ที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู Leasing ประเทศไทยครับผมในตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดนะครับ
ที่ประเทศไทยครับ ครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยหัวหน้าเขา ก็อยากจะให้ได้รู้จัก ว่าสำนักงานใหญ่เนี่ยเขาทำงานกันยังไงแล้วก็
อืมครับผม
มีโอกาสได้เข้ามาสัมผัสวัฒนธรรม
ครับ
แล้วก็วิธีคิด
อืม
แล้วก็ได้เจอผู้บริหารอีกหลายๆคน
ครับ
ที่สำนักงานใหญ่ในมิวนิกก็เลยได้ส่งมาโดยที่จะให้มาทำงานอยู่ประจำที่นี่สามปีครับผม
อืม ครับ ครับผมใน บี เอ็ม ดับเบิลยู นั่นมีคนไทยอยู่เยอะไหมครับในการทำงาน
เอ่อเท่าที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยก็มีผมเพียงคนเดียว
อ๋อครับผมหมายถึงว่าในที่ในที่มิวนิกเนี่ยนะครับ
นะครับที่เป็น ในในมิวนิกในสำนักงานใหญ่ตอนนี้มีผมเป็นเพียงคนเดียวครับ
ครับผม อืม คุณยุทธนาทำ บี เอ็ม ดับเบิลยู มานานหรือยังครับกี่ปีแล้วครับ
ก็ทำมาแปดปีแล้วครับ
แปดปีที่เมืองไทยนะครับ
ครับผม ที่เมืองไทยครับ
แล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสที่ได้มาอยู่ที่นี่นะครับการทำงานร่วมกับในบริษัทต่างชาติเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม ก็เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าวัฒนธรรมของต่างชาติเนี่ยเขาอันที่หนึ่งเลยเนี่ยก็เรื่องของการตรงต่อเวลา
ครับ
นะอันที่สองเลยก็เรื่องของความมีวินัยนะครับ
ครับและนี่ก็คือตัวอย่างของคนไทยอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งมาทำงานอยู่ในต่างประเทศแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับต้องขอบคุณแขกรับเชิญวันนี้ครับคือคุณยุทธนา ม้ามณีแดงขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
พระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ว่าสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติ แปลว่าการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง เพราะอะไรจึงตรัสเช่นนี้ ก็เพราะว่าเวลาเราให้ข้าวให้ของข้าวของนั้นเมื่อถูกใช้ไปแล้ว ก็อาจหมดสิ้นไป ถ้าให้ดอกไม้ไม่นานก็จะเหี่ยวแห้งไป ให้เงินให้ทองพอใช้หมดแล้วก็หมดเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราให้ธรรมะ คือให้ความรู้ ให้ความคิด ให้ความดีงาม ให้แรงบันดาลใจแก่คนอื่น แล้วสิ่งเหล่านี้มันไปสร้างสรรค์พัฒนาชีวิตเขาให้ดีขึ้น สิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้หายไป ตรงกันข้ามมีแต่จะทำให้คุณงามความดีเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ทำให้คนธรรมดากลายเป็นปัญญาชน ทำให้คนโง่กลายเป็นคนฉลาด ทำให้คนทุกข์กลายเป็นคนที่มีความสุข ทำให้คนท้อกลายเป็นคนที่มีกำลังใจ การให้อย่างนี้แหละ ยิ่งให้จึงยิ่งพัฒนา พระท่านจึงว่าให้ธรรมะเป็นทานจึงชนะการให้ทั้งปวง
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellent in Quality Excellent in Services.
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับวันนี้ผมอยู่ที่โรงแรมเดอะสุโกศลนะครับซึ่งเป็นสถานที่ประชุมเจ้าที่กงสุลทั่วโลกนะครับวันนี้อยู่กับคุณบัญญัติยุมยวงนะครับเจ้าที่กงสุลประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงตริโปลีประเทศลิเบียครับสวัสดีครับคุณบัญญัติครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับก็ถือว่าเป็น อีกผู้หนึ่งที่เรียกว่ามาไกลพอสมควร
ครับ
ครับผมบรรยากาศที่ลิเบียเป็นไงบ้างตอนนี้
ครับ ก็โอเคครับช่วงนี้ถือว่าบรรยากาศในลิเบียก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติ
ครับ
นะครับสภาพชีวิตความเป็นอยู่โดยทั่วไปก็ค่อนข้างจะเริ่มปลอดภัยกว่าเดิมมากครับ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วปัญหาแล้วคนไทยที่อยู่ในลิเบียตอนนี้มีจำนวนเท่าไหร่หรือเท่าไหร่แล้ว
คือเดิมคนไทยในช่วงสงครามก็อพยพคนไทยกลับเกือบหมดเหลือสองร้อยกว่าคนส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่สมัครใจไม่กลับ
ครับ ครับ
เพราะเป็นคนที่สมรสกับคนสัญชาติลิเบียอีกส่วนหนึ่งก็สมรสกับคนต่างชาติ เช่นฟิลิปปินส์อย่างนี้ภรรยาทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลต่างๆนะครับและตอนนี้ก็แรงงานโดยเฉพาะแรงงานเก่านะครับก็เริ่มทยอยกลับเข้าไปตอนนี้ก็ประมาณสักเจ็ดร้อยคนได้แล้วครับ
ครับ ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นแรงงานเก่าและก็ที่ทำงานมานานที่ทำงานเกี่ยวกับกิจการด้านน้ำมัน
ครับ
เช่นโรงกลั่นน้ำมันและก็เกี่ยวกับโรงงานต่างๆนะครับแล้วก็หลายๆบริษัทนะครับก็ประมาณสิบกว่าบริษัทที่กลับเข้าไปแล้วครับ
ครับ ครับ แล้วทีนี้มีแล้วมีการเปิดตลาดแรงงานใหม่ไหมฮะที่ลิเบีย
ลิเบียถือว่าในช่วงก่อนสงครามก็ถือว่าแรงงานไทยอยู่ที่ลิเบียก็ประมาณหมื่นกว่าคน
ครับ
แล้วก็หลังช่วงสงครามนี่คิดว่าในลิเบียเนี่ยเป็นตลาดแรงงานซึ่งคิดว่าในปัจจุบันน่าจะเป็นแรงงานตลาดแรงงานที่ใหญ่ที่สุดเพราะว่า หลังจากที่สงครามได้ทำลายบ้านเรือนที่อยู่อาศัยอาคารต่างๆ ฉะนั้นประเทศลิเบียอาจจะต้องมีการมาปรับปรุงบูรณะพัฒนาประเทศอย่างขนาดใหญ่ทีเดียว
ครับ
และก็เท่าที่เราทราบมาว่าเขามีความต้องการที่จะได้นำแรงงานไทยโดยเฉพาะจากประเทศไทยเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายๆบริษัทบริษัทใหญ่ๆนะครับ ซึ่งกำลังที่จะยื่นเรื่องเพื่อที่จะรับรองเอกสารขอนำแรงงานชุดชุดใหม่เข้าไปนะ
ครับ
ซึ่งท่านทูตเองท่านก็มีนโยบายว่า ก็แรงงานชุดใหม่นี้บริษัททุกบริษัทก็จะต้องยอมรับในเงื่อนไขสามประการหลักๆเช่นท่านทูตตั้งไว้ว่า
ครับ
เงื่อนไขข้อที่หนึ่งก็คือว่า บริษัททุกบริษัทจะต้องมีความปลอดภัยพอสมควรจึงจะยอมให้แรงงานกลับเข้าไปได้
ครับ
ดูแลความปลอดภัยรักษาความปลอดภัยอย่างดีนั่นข้อที่หนึ่งส่วนข้อที่สองนั้นก็คือว่าเรื่องจัดอาหารการกินที่พักจะต้องเรียบร้อยจะต้องดีคนไทยเข้าไปแล้วจะต้องได้รับความอยู่ดีกินดีพอสมควร
ครับ ครับ ครับ
ส่วนข้อที่สามนั้นก็คือว่าจะต้องจ่ายเงินค่าจ้าง ค่าตอบแทนให้ตรงตามที่ระบุไว้ในสัญญาจ้าง
รู้สึกว่าท่าน ท่านเอกอัครราชทูตคนปัจจุบันก็มองปัญหาที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาแล้วก็มาหาทางวางกรอบในการแก้ปัญหาให้คนงาน
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่า
ทีนี้ถ้าไม่เอ่ยชื่อไม่ไม่เอ่ย ถึงชื่อท่านเลยนี่ก็ดูกระไรอยู่
ครับโดยเฉพาะท่านทูตคนใหม่ก็คือชื่อชื่อว่าท่านเอกอัครราชทูตจุมพลมนัสช่วงนะครับ
ครับ
ซึ่งท่านเพิ่งเข้าไปรับหน้าที่ตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมาและตั้งแต่ท่านเข้าไปท่านก็รู้สึกว่ามีนโยบายอะไรใหม่ๆแล้วก็เพราะนโยบายของท่านหลักๆในลิเบียยุทธศาสตร์ของสถานทูตก็คือว่าส่งเสริมตลาดแรงงานในลิเบีย
ครับ ครับ
ฉะนั้นท่านก็พยายามที่จะส่งเสริมไม่ให้เสียโอกาสแรงงานไปและก็ การค้าการลงทุนนะครับท่านจะเน้นถึงตรงนี้เพราะตอนนี้วัสดุก่อสร้างอะไรต่างๆในลิเบียขาดแคลนมากฉะนั้น
ครับ ครับ
การที่ส่งเสริมด้านนี้ก็จะเป็นโอกาสให้ทางธุรกิจ และการสนับสนุนให้แรงงานเข้าไปก็จะเป็นโอกาสสำหรับตลาดแรงงานไทยซึ่งเป็นตลาดใหญ่ที่สุดในแอฟริกาในตอนนี้นะครับซึ่งลิเบียมีความต้องการสูงมากนะครับ
ครับ ครับก็เราจะได้ทั้งตลาดแรงงานตลาดพวกวัสดุก่อสร้าง
ครับ ครับแล้วอาหาร
แล้วก็รวมสินค้าด้านอาหาร
อาหารทุกประเภทซึ่งเขากำลังสนใจอยู่ที่จะมาซื้อฉะนั้นเราจะเห็นว่า
ครับ
ตั้งแต่ที่เรากลับเข้าไปในตริโปลีหลังสงครามนะเรากลับไปตั้งแต่เดือนกุมภา
ครับ ครับ
ก็มีผู้ที่มายื่นขอวีซ่าเพื่อที่จะเดินทางเข้ามาซื้อของในประเทศไทยจำนวนมาก
ครับ
ซึ่งอาจจะเกิดเป็นสามเท่าของก่อนสงครามซะด้วยซ้ำฉะนั้นปริมาณความต้องการนะครับ
ครับ ครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับสำหรับ คนไทยในลิเบียนะครับวันนี้ขอบคุณคุณบัญญัติยุมยวงนะครับเจ้าที่กงสุลประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงตริโปลีประเทศลิเบียขอบคุณครับ
ครับครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่าย ซี พี โดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่าย ซี พี โดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนครับท่านผู้ชมเริ่มน้องอ๊อฟกันเลยค่ะ
ค่ะ ปฏิทินแรกนะคะคุณผู้ชมเริ่มกันที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ คณะทูตานุทูตชาติต่างๆ ประจำอินโดนีเซียนะคะ ร่วมเป็นเจ้าภาพจัดงานเลี้ยงอาหารค่ำแก่นายธนาทิพย์อุปติสิงห์ เอกอัครราชทูตณกรุงจาการ์ตา และนางมนทิพย์ริยาค่ะ ในโอกาสย้ายไปรับตำแหน่งเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ครับประเทศที่สองไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับสมาคมไทยแห่งแคลิฟอร์เนียภาคเหนือนะครับขอเชิญชาวไทยในนครซานฟรานซิสโกเบย์แอเรียนะครับและเมืองใกล้เคียง ร่วมเทิดไท้องค์ราชัน แปดสิบห้า พรรษานะครับถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่สองธันวาคมนะครับที่โรงแรมแมริออตซานมาเทลนะครับสอบถามได้ที่คุณวัลลภคชินทร์นะครับนายกสมาคมหมายเลขโทรศัพท์ แปด สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก หก ห้า สาม ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมที่มีเรื่องราวข้อมูลก็สามารถส่งเข้ามาที่อีเมลของเราได้นะคะ ที่อีเมล thai overseas one at gmail dot com ค่ะ
พร้อมกันนี้รับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับพิมพ์คำว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปีและรับชมได้ทางช่อง Bangkok ที วี ในเครือข่ายเจริญเคเบิล ที วี รับชมได้ทาง อินเทอร์เน็ตด้วยครับ
ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการของเรานะคะ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน